ลูกสาวเราไม่ได้เรื่องเลย เอาแต่นอนร้องไห้กระซิกกระซิก เจ้าชายอีเหนาจะกลับมาได้อย่างไร
ท้าวประไหมสุรีแห่งกุเรปันคลอดแล้วเป็นพระธิดา มีงานสมโภชหลายวันหลายคืน ได้ข่าวว่าทางดาหามาขอตุนาหงันพระธิดาไว้กับเจ้าชายศรียตราแล้วด้วย
เพื่อสืบวงเทวันสินะ
งานสมโภชจบ คงต่อด้วยงานอภิเษก
ท่านกำลังบอกว่า ในที่สุด เราก็ต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อย่างนั้นเหรอ
มิได้ แม้เจ้าชายไม่กลับมา แต่เราทำให้เจ้าหญิงบุษบา เป็นฝ่ายถอนมั่นได้
คุณท่านแย่แล้วค่ะคุณหนูหายไปค่ะ ว่ายังไงนะ ฟังไว้ให้ดีนะ ถ้าแกชอบอีหนัง แต่แกไม่คิดจะทำอะไรเลยเอาแต่นอนรออย่างเงี้ย ฝันไปเถอะว่าเขาจะกลับมาในเมื่อเขาไปคู่ตุนางนั้นที่เท่าเทียมกันรอเขาอยู่
แล้วว่า อนิจจาความรัก พึ่งประจักษ์ ดังสาย น้ำไหล ตั้งแต่ จะเชี่ยวเป็นเกลียวไป ที่ไหน จะไหลคืนมา สตรีใด ในพิภพจบแดน ไม่มีใครได้แค้นเหมือนอกข้า ด้วยไฟรัก
ไม่มีวัน
ให้เกิด
พี่จะไม่มีวันลืมเมียพี่เด็ดขาดจินตลา
จะมี
น้องจะเป็นเมียคนเดียวของพี่จำไว้
แต่เวทนาเป็นเนืองนี้ โอ้ ว่าน่าเสียดายตัว เพราะเชื่อลิ้นหลงรัก จึงช้ำจิตหา จะออกชื่อ เพื่อชั่วไปทั่วที เมื่อพลั้งคิด ผิดแล้ว จะโทษไหน
คุณหนูคะคุณหนู คุณหนู คุณหนูทำไมคิดสั้นแบบนี้คะคุณหนูอย่าทำอย่างนี้ค่ะคุณหนูทำทำไมคะ คุณหนูทำแบบนี้ทำไมคะคุณหนูคุณหนูอย่าคิดสั้นค่ะคุณหนูทำทำไมคะ
พี่ชายไม่กลับมาแล้วค่ะแม่ หนูไม่รู้จะอยู่ไปทำไม พี่ชายไม่รักหนูแล้ว
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะจินตลา ฉันตบแกเนี่ยนะ ก็เพื่อเตือนสติแก ว่าแกมันอ่อนแอแค่ไหน แกมาถึงได้แพ้ตลอดอย่างนี้ไง และที่ฉันด่าแกเนี่ยนะ ก็เพื่อให้แกลุกขึ้นสู้ ไม่ใช่มาผูกคอตายแบบนี้ นี่เหรอคือสิ่งที่แกคิดแก้ปัญหาเนี่ยฮะ
หนูจะเอาอะไรไปสู้กับเขาอีกล่ะคะคุณแม่ เจ้าชายเขากำลังจะแต่งงานกับบุษบาแห่งดาหา
ฟังแม่นะ งานแต่งงานจะไม่มีวันเกิดขึ้น อีเหนาจะต้องกลับมา เชื่อแม่สิ
มันจะเป็นไปได้ยังไงคะ
และถ้ามันเป็นไปได้ล่ะ แกจะลุกขึ้นสู้ไหม
ในฐานะที่ทรงเป็นเจ้าหญิงที่ฮอตที่สุดในขณะนี้ และกำลังจะอภิเษกสมรสกับเจ้าชายที่ได้ชื่อว่าฮอตที่สุดเช่นเดียวกัน เจ้าหญิงทรงรู้สึกยังไงบ้างเพคะ
มีประเด็นอื่นที่ดีกว่านี้ไหม อย่างเช่น เราอยากจะทำอะไรให้บ้านเมืองนี้บ้างในอนาคต ดูจะเข้าท่ากว่าไหม
คุณนักข่าวคะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยให้เจ้าหญิงเนี่ยประธานสัมภาษณ์ต่อทีหลังนะคะ
ได้ค่ะ
ทำไมทรงให้สัมภาษณ์แบบนั้นล่ะเพคะเจ้าหญิง
แล้วจะให้หญิงตอบว่าไงล่ะ ฉันรู้สึกตัวเองเหมือนไก่ที่กำลังจะถูกจับคู่ตัวนางหงันคลุมถุงชนกับเจ้าชายที่ไม่รู้จักค่ะ ตอบได้ไหมล่ะคะ ไม่งั้นหญิงก็จะตอบ ส่งยิ้มหน่อยเพคะ สวยเพคะ เปลี่ยนท่าหน่อยเพคะ สวยมากเพคะ ทรงเปลี่ยนท่าหน่อยเพคะ
เดี๋ยวฉันไปเอง
สวยมากเพคะ
ต้องขออภัยด้วยนะคะ เราอนุญาตให้นิตยสาร Princess เพียงฉบับเดียวเท่านั้น ที่ให้ประธานสัมภาษณ์แล้วก็ ฉายพระรูปค่ะ
แต่ดิฉันขอเวลาแค่5 นาทีเองนะคะ ดิฉัน อยากจะสัมภาษณ์เจ้าหญิง ใช้เวลาไม่เกิน5 นาทีค่ะ
เสียใจด้วยนะคะ โดยปกติแล้วเจ้าหญิงไม่โปรดการฉายพระรูปแล้วก็ให้สัมภาษณ์ค่ะ ต้องเป็นกรณีพิเศษจริงๆถึงทรงยอม ถ้ายังไง รบกวนคุณช่วยทำเรื่องนัดหมายมาใหม่นะคะ แล้วเดี๋ยวทางเราเนี่ยจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ขอโทษนะคะ คุณสองคนเป็นนักข่าวจากที่ไหนคะ
อ๋อเผอิญว่าดิฉันเป็นนักข่าวอิสระนะคะ ไม่ได้สังกัดอยู่ประจำที่ไหนค่ะ แต่ว่า ดิฉันมีข่าวแบบ Exclusive สุดๆเลยนะคะ และดิฉันก็มั่นใจค่ะ ว่าเจ้าหญิง จะทรงอยากตอบคำถามนี้ค่ะ
โอ๊ย ฉันจะเป็นลม อีเหนาไม่น่าทำตัวแบบนี้เลยกำลังจะแต่งงานกับบุษบาแล้วแท้ๆและนี่นักข่าวนั่นอยู่ไหน
หม่อมฉันให้กลับแล้วเพคะ กลัวว่าถ้าเจ้าหญิงทรงเจอแล้วเดี๋ยวจะเป็นเรื่อง เพราะเจ้าหญิงก็ไม่ค่อยจะพอพระทัยกับพิธีอภิเษกครั้งนี้อยู่แล้ว
ดีแล้ว อย่าให้บุษบารู้เรื่องนี้เป็นอันขาด
จะเป็นไปได้ไหมเพคะ ว่ารูปพวกนี้ เป็นรูปที่เจ้าชายทรงส่งมาเพคะ
เจ้าชายไม่น่าจะทำขนาดนั้น เพราะถ้าหากว่าทำแบบนั้น ก็เท่ากับว่าเป็นการฉีกหน้าท่านพ่อท่านแม่ของตัวเอง น่าจะมีใครสักคนหนึ่งไม่หวังดีกับเรื่องนี้ แล้วผู้หญิงในรูปเนี่ยเป็นใครบายัน
คุณหนูจินตลาแห่งเมืองหมันหยาเพคะ
แม่เล็กปาหยัน มาแอบคุยอะไรกันอยู่ตรงนี้คะหญิงตามหาซะทั่วเลย แม่เล็กปาหยัน หญิงตามหาซะทั่วเลย
โอ้ยนี่รูปน้องบี้ขวัญใจบาหยันเพคะ อุตส่าห์ส่งไปขอลายเซ็นตั้งนาน ในที่สุดน้องบี้ก็ส่งมาให้สักที ขอบาหยันคืนเถอะนะเพคะ คือหม่อมฉันอยากจะเอารูปของน้องบี้เนี่ยไปขยายใส่กรอบไว้บนหัวเตียงนะเพคะ
หญิงขอดูหน่อยดีกว่าว่าเขาเขียนให้พี่บาหยันว่ายังไงบ้าง
หญิง ไม่เอาจ้ะ อย่าแกล้งบายันแบบนี้สิ คืนให้เขานะ <laughs> แล้วนี่หญิงมาหาแม่กับบายันทำไมจ๊ะ
พอดีทางกุเรปันค่ะส่งข่าวมาว่าประไหมสุรีทรงได้พระธิดา ไม่ทราบว่าแม่เล็กทราบข่าวหรือยังคะ
รู้แล้วจ้ะ
หญิงอยากมีน้องสาวบ้างจังคงน่ารักเหมือนตุ๊กตาใช่ไหมคะแม่เล็ก
จ้า ถ้าหากว่าหญิงแต่งงานกับเจ้าชายอิเหนา เจ้าหญิงก็จะมีศักดิ์เป็นน้องของหญิงไงล่ะจ๊ะ
หญิงไม่ได้อยากฟังเรื่องนี้ซะหน่อยค่ะ
เออ จริงสิ หญิงน่าจะส่งของขวัญไปรับขวัญว่าที่น้องสะใภ้ของหญิงนะจ๊ะ
แม่เล็ก
บุษบานี่ช่างมีน้ำใจจังเลย แล้วก็ช่างเลือกด้วยค่ะ
ช่างเลือกตาย ให้ตุ๊กตาคิดไม่ได้ยังไง น้องเพิ่งจะคลอด ถ้าขนน่ะ ดันไปเข้าจมูกเข้าปากของน้องใครจะรับผิดชอบ
งั้นเด็กทั่วโลกอ่ะก็เป็นหอบกันไปหมดแล้วสิจ๊ะ รวมทั้งลูกด้วย เพราะว่าตอนเล็กๆลูกก็ชอบเล่นตุ๊กตา
แต่ตุ๊กตาผมไม่ได้น่าเกลียดแบบนี้ สงสัยจะหน้าตาเหมือนเจ้าของ
ท่านพี่ ดูปากลูกชายท่านพี่สิคะ
คนเราอะ ดูแต่รูปกายภายนอกไม่ได้นะ
ใช่ แม่ว่าบุษบานะ งามไม่เป็นสองรองใครหรอก มีอะไรเหรออีเหนา
คนสวยของพ่อกับแม่ เขาส่งรูปตัวเองมาอวยพรน้องวิยดาครับ
ไงเห็นรูปถึงกับอึ้งเลยเหรอ
เปล่าครับ ผมกลัวว่าน้องวิยดา จะตกใจยายติงตองนี้
โธ่ ทำไมทรงส่งรูปแบบนี้ไปล่ะเพคะ
ก็หญิงส่งให้น้องวิยดานี่คะ รูปสวยๆ เด็กที่ไหนเห็นแล้วจะหัวเราะชอบใจกัน
พระธิดายังทรงพระเยาว์นัก อาจจะยังไม่ลืมพระเนตรด้วยซ้ำ รูปสวยๆมีตั้งเยอะตั้งแยะ เกิดเจ้าชายทรงทอดเนตรเห็นรูปนี้ แล้วเปลี่ยนพระทัยแบบพิเศษกับคนอื่นเสียจริงๆหรอก
ใคร
ก็เจ้าหญิง บายันหมายถึง ใครก็ได้นะเพคะ
งั้นก็ดีสิ หญิงจะได้ไม่ผิด เพราะเขาเป็นคนที่ผิดสัญญาเอง
แน่พระทัยหรอเพคะ
แน่นอน ที่หญิงยอมตุนาหงันด้วยก็เพราะ หญิงต้องตามใจท่านพ่อท่านแม่หรอก
ใครอ่ะ อ๋อ เธอ
เฮ้ย มีใครอะ เฮ้ย นี่มันวังหลวง ไม่ใช่ที่เดินเล่น เข้ามาดึกดื่นแบบนี้ นายมีจุดประสงค์อะไร